อ่ะก็สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ข้อ สิบสาม แล้วนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อน นะครับโจทย์ก็พูดมาตรงๆเลยเนาะจำนวนเชิงซ้อน z แล้วก็มี z เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยเอ่อ อืม เป็นโจทย์ค่อนข้างวิเคราะห์เนาะใช่ไหมเพราะว่าก็ดูมีความแบบให้สมการนี้มาแล้วก็แบบถามว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับโจทย์ลักษณะเนี้ยเด็กส่วนใหญ่ก็อาจจะทำกันไม่ค่อยได้นะครับอันนี้เป็นโจทย์ข้อสอบปีที่แล้วนะครับปีหกหก ก็มาลองทำกันดูดีกว่านะครับอ่ะค่อยๆไล่ไปนะครับเขาบอกว่าให้ A แทนเซตของจำนวนเชิงซ้อน Z ทั้งหมดในระนาบเชิงซ้อนซึ่งสอดคล้องกับอสมการนี้ อ่ะแปลว่าอะไรลูกแปลว่าถ้าเราแก้อสมการนี้ได้นะครับคำตอบของอสมการนี้จะอยู่ในเซต A นะครับเซต A คือเก็บคำตอบของอสมการนี้ไว้นะครับซึ่งเขาให้มาอสมการเดียวเลยแล้วก็จบเลยแล้วเขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้นั่นแปลว่าอะไรลูกนั่นแปลว่าคือเราต้องแบบจบทุกสิ่งทุกอย่างที่อสมการเนี้ย นะครับแค่นั้นเลยนะครับแล้วไปดูว่าเอ้ยแต่ละช้อยมันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะอ่ะซึ่งปกติโจทย์เชิงซ้อนประมาณนี้ถ้าเราไปเจอพวกแบบสมการอสมการแปลกๆคิดอะไรไม่ออกเราก็ทำไงลูก ก็ให้ z เป็นแบบ a บวก bi อย่างเงี้ยไปก็ได้ถูกไหม อ่ะหลักการแก้สมการเชิงซ้อนนะมีไม่กี่แบบหรอกก็แล้วแต่ถ้าเป็นพหุนามก็คิดแบบพหุนามถ้ามีหลายๆอย่างปนๆกันมี f มี z มี root มีเอ้ยมี f มี z มี z bar อะไรพวกนี้มี real z im z ก็ a บวก bi นะครับหรือถ้าแบบมี f เยอะๆเป็น f z หนึ่งกับ z สองบวกลบกันก็จับกำลังสองนะครับในที่นี้นะครับก็คิดอะไรไม่ออกอ่ะมันดูแปลกๆอ่ะ a บวก bi ไปก็ได้นะครับอ่ะเราก็บอกว่าให้ z เท่ากับ a บวก bi แล้วก็เดี๋ยวมาลองพิจารณากันนะครับ จะได้ว่าอะไรลูกก็แทนค่าลงไปอ่ะเอออันนี้เตือนไว้นิดนึงเวลาเราสมมติ a บวก bi เนี่ยคือ a กับ b เราเป็นจำนวนจริงนะลูกโอเคไหมเราสมมติ z เป็น a บวก bi โดยที่ a กับ b เป็นจำนวนจริงนะครับ อันนี้บอกไว้เผื่อใครไม่รู้ เผื่อบางทีมันไปคิดว่า a b เป็นจำนวนเชิงซ้อนเรื่องเดี๋ยวมันจะงงนะครับ a b เป็นจำนวนจริงนะ อ่ะถ้า z เป็น a บวก bi แทนลงมาในสมการนี้ได้ว่าอะไรลูก ก็เป็น absolute ของ a บวก bi นะครับ ลบ i แล้วก็กำลังสองบวกกับ absolute ของ a บวก bi บวก i กำลังสองน้อยกว่าสี่นะครับ เอ่อ จะหาค่า f ของเชิงซ้อนทำไง ก็แค่แบบแยกส่วนจริงส่วนจินตภาพเนาะ ก็กลายเป็น a บวกด้วย b ลบหนึ่งคูณ i กำลังสองแล้วก็ a บวกด้วย b บวกหนึ่งคูณ i นะครับ ใส่ f กำลังสองน้อยกว่าสี่นะครับ f ตัวแรกกำลังสองได้เป็นไรครับ ก็กลายเป็น a กำลังสองบวก b ลบหนึ่งกำลังสองเนาะ ปกติ f มันคือใส่ root เนาะ แล้วมันก็โดนกำลังสองไปทีอ่ะ ค่อยๆเขียนก็ได้ ก็คือใส่ root แล้วก็กำลังสอง อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็คือบวกด้วย a กำลังสองบวก b บวกหนึ่งกำลังสองนะครับ f ก็คือใส่ root เนาะ แต่ว่า f ก็โดนกำลังสองไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็น้อยกว่าสี่ เพราะงั้น f ก็หายไปนะครับ อ่าไม่ใช่ root ก็หายไปนะครับ เหลือเป็นอะไรลูก a กำลังสองบวก b ลบหนึ่งกำลังสองบวกกับ a กำลังสองบวก b บวกหนึ่งกำลังสองน้อยกว่าสี่นะครับ อ่ะ มาคิดเลขกันได้เป็นอะไรลูก สอง a กำลังสอง เอ่อ แล้วก็บวก b กำลังสองลบ สอง b บวกหนึ่งบวก b กำลังสองบวก สอง b บวกหนึ่งน้อยกว่าสี่นะครับ b กำลังสองก็บวกกันได้นะครับ ลบ สอง b ก็ตัดกันนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือเป็น สอง a กำลังสองบวก สอง b กำลังสองน้อยกว่า สอง a กำลังสองบวก b กำลังสองน้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะครับ โอ้โห ได้ a กำลังสองบวก b กำลังสองน้อยกว่าหนึ่งนะครับ แปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่า คือแปลว่าไอ้ตัวอสมการเนี้ยคำตอบของมันเนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะนะครับ ขอแค่อะไร ขอแค่ a กับ b เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งอ่ะกำลังสองบวกกันแล้วน้อยกว่าหนึ่งนะครับ ก็ทำให้อสมการเนี่ยเป็นจริงนะครับ มันหมายความว่าอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจอันดับแรกสุดก็คืออสมการเนี่ยมีคำตอบเยอะมากนะครับ การที่เราหาออกมาติดอย่างเงี้ย มันแปลว่า a กับ b เป็นอะไรก็ได้แหละ ขอแค่มันสอดคล้องกับอสมการนี้นะครับ ก็คือเป็นคำตอบของอสมการที่โจทย์ให้มานะครับ อ่ะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเห็นภาพเนาะว่า a กับ b เราเป็นอะไร ก็ทำไงลูก ก็วาดกราฟเอาก็ได้นะครับว่า a กับ b เนี่ยขอแค่กำลังสองบวกกันแล้วน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมก็คือถ้าพี่วาดแกน a กับพี่วาดแกน b นะครับ a กับ b กำลังสองบวกกันน้อยกว่าหนึ่งก็คือต้องเป็นกราฟวงกลมถูกปะ a กำลังสองบวก b กำลังสองถ้าสมมติมันเท่ากับหนึ่งเนี่ยถ้าเท่ากับหนึ่งมันก็คือวงกลมที่มีรัศมีเป็นหนึ่งถูกไหมถ้าเท่ากับหนึ่งก็จะเป็นวงกลมที่มีรัศมีเป็นหนึ่งรัศมีเป็นหนึ่งถูกปะลูกอันนี้คือถ้า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะแต่ถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็คือมันจะเป็นหนึ่งไม่ได้ถูกไหมลูกมันจะเป็นหนึ่งไม่ได้อ่ะต้องเป็นเส้นประแต่ว่ามันจะเป็นด้านไหนได้มันจะเป็นด้านในวงกลมได้หมดเลยถูกไหมมันจะเป็นด้านในวงกลมได้หมดเลยเพราะว่าอะไรลองแทนจุดมั่วๆไปก็ได้เช่นสมมติพี่แทนจุดที่อยู่ในวงกลมเนี้ยเช่นจุดแบบศูนย์ ศูนย์เนี้ยศูนย์ ศูนย์แทนลงไปในอสมการเลยเป็นจริงไหมจริงนะครับแปลว่าจุดด้านในวงกลมเนี่ยมันเป็นได้หมดเลยอันนี้เป็นเรื่องของกราฟอสมการนะใครลืมต้องไปทวนนะครับอ่ะเป็นเรื่องแบบเชิงซ้อนผสมกับกราฟอสมการหน่อยๆนะครับต้องไปทวนนะถ้าลืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราวาดอยู่ตรงนี้ก็คือ เราได้แล้วว่าคำตอบของอสมการเนี่ยนะครับก็คือ เอ บี ที่เป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยตัวนี้นะครับอ่ะโดยที่ A ก็คือเป็น z เท่ากับ a บวก bi เนี่ย a มันคือค่าของส่วนจริงเนาะแล้วก็ b ก็คือค่าของส่วนจินตภาพนะครับอ่ะเราได้แค่นี้แหละแล้วเขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับอ่ะมาอ่านโจทย์กันถ้า W เป็นสมาชิกของ A นะครับกอไก่บอกว่าถ้า W เป็นสมาชิกของ A A คืออะไรนะ A คือเซตของจำนวนเชิงซ้อนทั้งหมด ในระนาบเชิงซ้อนที่สอดคล้องกับอสมการนี้ก็คือ A เนี่ยมันเป็นเซตที่เก็บ จำนวนเชิงซ้อนทั้งหมดอันนี้เอาไว้ถูกไหมลูกก็คือสมมตินะสมมติ A B เป็นค่าค่าหนึ่งตรงเนี้ย เช่นแบบ A เป็นหนึ่งส่วนสอง B เป็นรูทสามส่วนสองเนี่ยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ B เป็นหนึ่งส่วนสองเนี้ยมันอยู่ในวงกลมนี้ถูกไหม นะครับ A มันก็จะเก็บไอ้หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง i ตัวนี้ไว้นะครับสมมติแบบ A เป็นแบบลบหนึ่งส่วนสี่ B เป็นลบสามส่วนสี่อย่างเงี้ยมันก็จะเก็บลบหนึ่งส่วนสี่ลบสามส่วนสี่แบบเนี้ย i ไว้นะครับคือมันเก็บทุกๆจุด นะครับที่เป็นคำตอบตรงนี้เอาไว้นะครับอันนี้คือเซต A เนาะอ่ะเข้าใจตรงนี้ก่อนทีนี้มาดูที่กอไก่กอไก่เขาบอกว่าถ้า W เป็นสมาชิกของเซต A ก็คือ W มันเป็นเอ่อเป็นเชิงซ้อนใดๆที่แบบ A B สอดคล้องกันตามนี้ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าส่วนจริงของ W จะเป็นสมาชิกของเซต A ด้วย นะครับอ่ะวิเคราะห์ยังไงนะครับสำหรับกอไก่เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ นะพี่ขออนุญาตก๊อปกราฟมาเพื่อวิเคราะห์กอไก่ให้ฟังแล้วกัน นะครับ อ่ะ อือหือมันมีตรงกลางเกะกะจัง อ่ะขออนุญาตลบสีน้ำเงินก่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่วิเคราะห์กอไก่ให้ฟังนะครับ กอไก่เขาบอกว่าถ้า W เป็นสมาชิกของ A ก็คือสมมติพี่จิ้ม W ไหนๆก็ได้ นะครับที่เป็นสมาชิกของ A ก็คือ จุดไหนก็ได้แหละที่มันอยู่บนแบบวงกลมสีส้มตัวเนี้ยนะครับ W ที่แบบอยู่บนเนี้ย นะครับ แล้วส่วนจริงของ W จะเป็นสมาชิกของเซต A ด้วยนะครับ W เนี่ยสมมติพี่จิ้มจุดนี้ส่วนจริงของ W อยู่ตรงไหนสมมติพี่บอกว่า W อยู่ตรงนี้ส่วนจริงของ W อยู่ไหนส่วนจริงของ W ก็คือเอาเฉพาะส่วนจริงอ่ะก็คือส่วนจินตภาพเป็นศูนย์ถูกไหมก็คือค่า A เท่าเดิมแต่ว่าค่า B กลายเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นสมมติ W ตรงนี้ส่วนจริงของ W อยู่ตรงไหนมันจะอยู่ตรงนี้ถูกไหม ถ้า W อยู่ตรงนี้ส่วนจริงของ W มันจะอยู่ตรงนี้ถูกปะ ถ้า W อยู่ตรงนี้ ส่วนจริงของ W ก็อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมคือเราจะเห็นว่าถ้า W อยู่ในเนี้ยอยู่ในวงกลมเนี้ยสุดท้ายแล้วส่วนจริงของ W จะอยู่ในนี้ไหม ก็น่าจะอยู่นะถูกไหมไม่ว่าเราจะไปจิ้มตรงไหน ที่มันอยู่ในวงกลมเนี้ยนะครับไปจิ้มตรงเนี้ย W W อยู่ตรงเนี้ยจุดสีเขียวตรงเนี้ยส่วนจริงของ W ก็เป็นไงมันก็มาอยู่ตรงเนี้ยนะครับคือเราจะเห็นว่าส่วนจริงของ W มันจะอยู่ในวงกลมเนี้ยเสมอนะครับเพราะงั้นกอไก่ก็เลยบอกว่าก็ถูกนะครับก็คือถ้า W มันอยู่ในเซต A ก็คืออยู่ในวงกลมเนี้ยส่วนจริงของ W ก็อยู่ในวงกลมนี้ด้วยนะครับก็เลยถูกนะ ขอไข่บอกว่าอะไรถ้า W เป็นสมาชิกของเซต A แล้ว W bar เป็นสมาชิกของเซต A ด้วย นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นมาดูขอไข่กัน นะครับขออนุญาต เอ่อก๊อปอีกรอบหนึ่งพี่น่าจะก๊อปสต็อกไว้ อ่ะขออนุญาตก๊อปนี่มาแล้วกัน นะครับ อันนี้พี่ไม่อยากเขียนทับรูปเก่ารูปเก่าเนาะเพราะงั้นเพราะว่าจะได้เราจะได้มีดู นะครับอ่ะแบบนี้ อ่ะ ก็ขออนุญาตก๊อปเก็บไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อใช้ข้อคอควายต่อ นะครับอ่ะขอไข่มาดูกันเขาบอกว่าอะไรนะถ้า W เป็นสมาชิกของ A แล้ว W bar เป็นสมาชิกของ A ด้วยนะครับทำคล้ายๆเดิมแหละมาจิ้ม W กันสมมติพี่บอกว่า W ตรงนี้ W bar อยู่ไหน W bar ใส่ bar คืออะไรลูกการใส่ bar ก็คือการที่ทำให้ส่วนจินตภาพมันติดลบถูกไหมก็คือถ้าสมมติพี่บอกว่า Z เป็น A บวก bi Z bar เป็นเท่าไหร่ลูก Z bar ก็เป็น A ลบ bi ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้น W bar ก็เลย จากเดิมที่อ่ะสมมตินะเป็น A อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ B อยู่ตรงนี้ลบ B ก็อยู่ตรงไหนลบ B ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะก็คือ W bar ก็จะมาอยู่ตรง นี้ฝั่งนี้นั่นเองนะครับเนี่ยถ้า W อยู่ด้านบน W bar ก็อยู่ด้านล่างถ้า W อยู่ด้านล่างนะครับ W bar ก็เป็นไงส่วนจินตภาพติดลบก็คือมันจะกลับไปด้านบน นะครับแบบนี้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นจุดไหนๆเป็นไงลูก W กับ W bar มันก็จะแบบเหมือนสะท้อนข้ามแกนซึ่งมันอยู่ในวงกลมเสมอถูกไหมเพราะฉะนั้นขอไข่ก็เลยเป็นไงลูกก็เลยเข้าใจได้ว่าถูกนะครับประมาณนี้นะ อ่ะมาดูคอควายเขาบอกว่าถ้า W เท่ากับ A แล้ว W กำลังสองเอ้ยไม่ใช่โทษถ้า W อยู่ใน A นะครับแล้ว W กำลังสองจะอยู่ใน A ด้วยนะครับอ่ะขอคอควายเนี่ยจะคิดยังไงนะครับอันนี้จะยากขึ้นนิดนึงนะคอควายเนี่ยจะยากขึ้นนิดนึง เอ่อตรงที่ว่าถ้าสมมติ เราบอกว่า W อยู่ใน A ใช่ไหมเช่นถ้าเราพิจารณาคล้ายๆแบบเมื่อกี้สมมติพี่มาบอกว่า W ตรงเนี้ย เราเราจะรู้ได้ไงว่า W กำลังสองอยู่ไหนถูกไหม เราเราบอกได้ไหม W กำลังสองมันอยู่แบบสูงขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ก็บอกยากถูกไหมเพราะเราแบบดูภาพมันไม่ออกนะครับแบบนี้จะดูภาพไม่ออก อ่ะให้เราดูอย่างนี้นะครับเวลาจะวิเคราะห์ถ้าสมมติจะกำลังสองเนี่ยอันนี้ก็จะวิเคราะห์ไม่เหมือนข้อก่อนหน้านี้นะอันนี้จะต้องมีการแบบคิดเลขนิดนึงนะครับคือสมมติพี่พูดถึงจุด W ใดๆแล้วกันที่อยู่ในวงกลมเนี้ย นะครับ เราเรียก W เนี้ยว่า W เนี้ยมันมีความห่างจากจุดศูนย์ศูนย์เป็นระยะ R แล้วกัน นะครับแล้วก็ทำมุมซีต้าอ่ะแบบนี้แล้วกันนะ เราจะได้ว่าไอ้ W ใดๆตัวเนี้ยมันจะมีค่าเป็น r sin theta ถูกไหมอ่าอันนี้เป็นเรื่องเชิงขั้วอีกนะนะครับข้อนี้ใช้หลายความรู้เลยนะครับ W เท่ากับ r sin theta เราสามารถเขียน W เนี้ยในรูป r sin theta ได้เสมอถูกไหมโดยที่ r เราเป็นไงลูกโดยที่ r เรารู้ว่าในเมื่อ W มันอยู่ในวงกลมนี้แน่ๆแปลว่าค่า r เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงแบบศูนย์ถึงหนึ่งแน่ๆถูกปะรัศมีของ W อ่ะ แบบระยะห่างจากจุดศูนย์ศูนย์มันจะอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งนะครับเป็นศูนย์ได้ด้วยนะครับอาจจะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่ะศูนย์ถึงหนึ่งเสมอใช่ไหมอ่ะพอได้อย่างนี้แล้วลูก เราก็ต้องอยากรู้ว่า w กำลังสองมันอยู่ใน a ไหมใช่ไหมเราก็แค่ทำไงก็แค่จัดรูปไปนะครับในเมื่อ w เป็น r sin theta w กำลังสองก็เป็นอะไรลูกก็เป็น r sin theta ทั้งหมดกำลังสองนะครับกำลังสองก็กระจายออกมาเป็น r กำลังสอง sin theta ทั้งหมดกำลังสอง ประเด็นก็คือไอ sin theta กำลังสองเนี่ยจำกันได้ไหมสมบัติว่าไงครับสมบัติของ cis บอกว่า cis theta กำลัง n เป็น cis n theta ใช่ไหมเราสามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยเข้ามาคูณในมุมได้เลยนะครับอันนี้คือสมบัติ cis ใครจำไม่ได้ก็ไปทวนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ได้เป็น r กำลังสอง cis สอง theta นั่นเองนะครับได้เป็นอย่างนี้นะอ่ะทีนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อนะครับไอ้ r กำลังสอง cis สอง theta เนี่ยสิ่งที่เราต้องดูก็คือไอ้ r กำลังสองเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็กลับมาดูที่ r ในเมื่อตอนแรกเราบอกว่า r ของเราอ่ะมันอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งใช่ไหมเพราะงั้น r กำลังสองก็เป็นไงก็เหมือนจับกำลังสองตลอดอสมการนี้เนาะก็กำลังสองได้อยู่แล้วเพราะทั้งอสมการนี้มากกว่าเท่าศูนย์นะครับก็กลายเป็นก็กลายเป็นศูนย์ถึงหนึ่งอยู่ดีถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราเลยรู้ว่าเฮ้ยรัศมี r กำลังสองเนี่ยมันอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับส่วน cis สองซีต้าสองซีต้าก็คือแค่มุมมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมสองซีต้านะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติ w ตรงเนี้ย w กำลังสองอ่ะมันก็คือเปลี่ยนจากมุมซีต้าเป็นมุมสองซีต้านั่นแหละก็คือจะมาอยู่แถวนี้แต่ว่าความยาวจาก r ก็กลายเป็น r กำลังสองนะครับมันก็อาจจะแบบ w กำลังสองก็อาจจะมาอยู่แถวๆนี้นะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดเจนว่าอยู่ในวงกลมไหมก็ยังอยู่ในวงกลมนะครับเพราะว่ารัศมีของเชิงซ้อนตัวเนี้ย w กำลังสองเนี่ยก็อยู่ในศูนย์ถึงหนึ่งนะครับมุมก็ก็มุมก็มันก็แค่หมุนหมุนหมุนนะครับเพราะงั้นอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยแน่นอนนะครับคอควายก็เลยถูกต้องนะครับเพราะงั้นข้อนี้ก็ตอบถูกทุกข้อนะครับถูกทั้งกขค นะครับอ่ะข้อนี้ก็ค่อนข้างวิเคราะห์จัดๆนะครับก็ ก็เห็นปีที่แล้วทำกันไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าอ่ะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้นะลูกก็คือเวลาเจอสมการอสมการที่มันแบบแปลกๆมี F มี Z ธรรมดามี Z bar มี real Z im Z นะครับหรืออะไรที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ A บวก bi ไปก่อนก็ได้นะครับพอ A บวก bi ไปจัดรูปไปปุ๊บมันจะเห็นเองว่าอ๋อ A B เป็นตามนี้นะอย่างต่อมาที่ต้องรู้ก็คือพอ A B เป็นตามนี้เราต้องแปลให้ออกนะว่าคำตอบของอสมการนี้มันเป็นอะไรก็ได้แหละขอแค่ A B อ่ะมันสอดคล้องกับ อสมการ A กำลังสองบวก B กำลังสองน้อยกว่าหนึ่งเราก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อเชิงซ้อนที่มันสอดคล้องกับนี้นะก็คืออยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยตัวนี้นะครับแล้วเราก็ไปวิเคราะห์ต่อนะครับวิธีวิเคราะห์ก็กอไก่ขอไข่วาดกราฟเอาคอควายก็ใช้ซิดนิดหนึ่งนะครับก็ลองไปฟังกันอีกรอบก็ได้ถ้าไม่เข้าใจนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็สำหรับข้อนี้ก็ แนะนำลองไปพยายามเออเขาเรียกว่าอะไรไปลองลบทำใหม่ด้วยตัวเองละกันหลังจากฟังพี่เสร็จนะครับจะได้รู้ว่าตัวเองเข้าใจจริงๆนะครับเพราะข้อนี้วัดความเข้าใจอยู่ โอเคก็บ๊ายบายครับเจอกันข้อหน้า